ปลว พระองค์ทนทุกขเวทนารุนแรง แต่ระลึก อโหพุทโธ อโหธัมโม อโหสังโฆ จนสิ้นพระชนม์ วันเดียวกันนั้น โอรสของพระเจ้าอาชาติศัตรูประสูติก็บังเกิดความรักพระโอรสท่วมท้นทั่วกาย นึกถึงความรักของพระบิดาที่มีต่อพระองค์ แล้วสั่งให้อำมาตย์ไปปล่อยพระบิดา อำมาตย์จึงถวายข่าวอีกฉบับหนึ่ง คือข่าวสวรรคตของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าอาชาติศัตรูเสียพระทัยอย่างมาก ทรงตันแสงอย่างหนัก แล้วรีบไปทูลถามพระมารดา
เมื่อเรากำเนิดมา
พระบิดารักเราเช่นนี้หรือไม่ พระนางเวเทหิตรัสเล่า ตอนพระองค์ทรงพระเยาว์นิ้วมีฝี พระองค์ร้องไห้อย่างมาก โดยความรักลูกอยากให้ลูกหายเจ็บ พระบิดาอมนิ้วจนฝีแตกในพระโอษฐ์ กลืนหนองและเลือด พระองค์จึงหยุดร้องไห้ เมื่อได้ยินดังนั้น พระเจ้าอชาตศัตรูคร่ำครวญเสียใจในสิ่งที่ได้ทำลงไป และเมื่อสำนึกได้ก็สายเสียแล้ว จากนั้นพระเจ้าอชาตศัตรู ชอบฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกแบบสรุปให้เข้าใจง่าย ให้กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานนะคะ